กล้องสดมาก อันนี้ได้อยู่ กล้องสดมากให้ตาย วางตรงไหนได้บ้าง แล้วฉันเลือกอะไร สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้ได้ปะ <laughs> คือจริงๆอ่ะ เราไม่ได้จะไลฟ์ตอนนี้ แต่ว่าเราจะมาดูระบบของใน YouTube ใน Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้น่าจะได้อยู่ นี่ใช้กล้อง iPhone เลยนะ คือแบบบาปมาก สวัสดีทุกคนนะคะ มา เดี๋ยวจะวางกล้องก่อน มาค่ะ มา เดี๋ยวไลฟ์ก็ได้ เดี๋ยวมาไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวบาร์บี้จะมาไลฟ์พี่ขวัญอีก ทุกคนเข้าไปที่แฟนเพจนะคะ ใครอยากดูดวงฟรีเข้าไปที่แฟนเพจกดแชร์ให้บาร์บี้หน่อย ตอนนี้แฟนเพจเงียบมาก มา เดี๋ยวบาร์บี้จะตั้งกล้องแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อยู่ตรงไหนดีวะ เข้าไปที่แฟนเพจนะคะ พิมพ์ว่า barbiechisa ถ้าใครเข้าแฟนเพจไม่เป็น เอ๊ะ ทำไมแฟนเพจคนไม่มี ใครเข้าแฟนเพจไม่เป็น แต่ใครเข้าแฟนเพจแล้วก็ทักมาหน่อยนะคะ ทักมาในแฟนเพจหน่อย ทำอะไรคะ มาลองกล้องอ่ะ มาลองแอป มาลองแอปว่าหน้าตาโอเคไหม มันกระตุกไหมอ่ะ แป๊บนึงนะ หาที่ตั้งกล้องก่อน กระตุกปะ มาลองกล้องเฉยๆ ใส่แอปหน้าฟุ้งฟิงนะคะ โอเคเหรอ วันนี้คอนแทคเลนส์สวย คนไม่สวยเหรอ แสดงว่ามันโอเคใช่ป่ะ เฮ้ย แสดงว่าไลฟ์สดอันนี้ได้ อะ มาค่ะ เออ ทำไมวันนี้มันยากจัง มันไม่แจ้งเตือนใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้แชร์ไปหน้าเฟซใช่ป่ะ นี่พยายามวาง คนไม่สวยค่ะ ผมทรงนี้หน้าเหมือนพี่ขวัญ อุ๊ย จริงเหรอ ตาย มึงดูหน้าม้าปลอมกูสิ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนตามไปในแฟนเพจหน่อย อุ้ยฉันจะตั้งกล้องยังไงล่ะเนี่ย คนไม่สวยค่ะ เออ มา ตั้งกล้องได้แล้ว ดูดิแฟนเพจมีคนเดียว เล่นช่อง7หน้ากลมเนาะ ดูดิไม่มีใครตามมาเลยอะแรง โดนแกงมาก ไม่เดี๋ยวจะไลฟ์ของพี่ขวัญไง แต่ว่ามาลองดูเฉยๆ เพราะว่า มันฟลิปกล้องได้ด้วยนะ เออ ไม่รู้ทำไมไลฟ์แล้วมันไม่มีใครขึ้นมาเลยอะใน YouTube อะมีเยอะ มีเยอะอยู่แต่ว่า ดูใน YouTube ก็ได้ อันนี้มาลองไลฟ์เฉยๆ กดแชร์แล้วพิมพ์คำถามมาเลย น้ำพริก เขาไม่ตามมาเลยอะเขาไม่ตามมาในเพจเลยอะทุกคนพิมพ์คำถามมาเลยค่ะ เดี๋ยวดูใน YouTube ก็ได้ หรือแฟนเพจไม่แจ้งเตือนวะ อุ๊ยมาแล้ว ไม่เปลี่ยนพื้นหลังสักทีเออ พื้นหลังคือปุมาก เฮ้ยมาแล้ว ย้ายมาแล้ว โอเคค่ะ5คนแล้ว เร็วๆกดแชร์เลยค่ะ <laughs> จริงๆอ่ะปูผ้าตอนไลฟ์ของพี่ขวัญ ทุกคนตามไปแฟนเพจค่ะ เข้าไปที่แฟนเพจ barbiechisa บอใบไม้สระอาบอใบไม้สระอีไม้โทชอช้างสระอีสอเสือสระอา จะทำเสื้อผ้า มึงรู้ไหมว่า กู add เพจมึงไปอะเพจที่มึงบอกอะเขาขายของกูเฉยเลย คือกู add ไปแล้วทีนี้กูไปพิมพ์ข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาขายของกูใหญ่เลย <laughs> เร็วตามมาค่ะ ใช่แล้วค่ะทำไมไม่ขึ้นหัว เออว่ะ ถ้าดูในนี้มันไม่ขึ้นหัวผู้แชร์ใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูอันนี้ก่อน ทุกคนค่ะถามมาเลยนะ เข้าไปที่แฟนเพจเร็ว ถ้าใครเข้าไม่เป็นก็เข้าไปที่คลิป YouTube ของบาร์บี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์เนาะเนี่ย คือจะล่อทุกๆคนมาติดตามไม่ใช่อะไรหรอก <coughs> อาจจะไม่ย้ายแฟนเพจแล้ว อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว อันนี้ promise สัญญา ย้ายประมาณรอบที่1,000,084แล้วอะ แชร์แล้วค่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นวะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เออ มันมีคนมาแล้วอะ <coughs> เออ ย้ายเพจเก่ง คือแบบว่าตามไปติดตามกันไม่ทันแล้ว อันนี้จะเป็นเพจสุดท้ายแล้วสัญญา สัญญาด้วยเกียรติลูกเสือ อีตากเน็ตบ้านกูไปแล้ว ดูเน็ตเดี๋ยว พิมพ์คำถามมาเลย ไอ้ตั๊กถามว่า ไม่เห็นคำถามอ่ะ เขียนคำว่าแชร์แล้ว เออ ทำไมวะ ดูเน็ตดิ อู้ทีหลังจ่ายตังค์บ้างนะ แชร์แล้ว เออ ของมึงถามว่าอะไรนะ กล้องสดเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยถ้าเน็ตจะกากขนาดนี้ก็ไม่ต้องแล้วแหละ อีดักถามว่า อะไรนะ ถามว่าทำแบรนด์เสื้อผ้า จะรอดไหม ว้ายทำกับพี่สะใภ้ ทำได้เรื่อยๆอ่ะ รอดอยู่นะ ถ้าแบบ หมายถึงว่า อันนี้กินน้ำพริกไปด้วยนะ น้ำพริกกากหมู เอ้ย น้ำพริกหนังไก่สั่งได้ คือทำได้ถ้าเหมือนกับว่าอดทนน่ะ มันเหมือนแบบ แรกๆอ่ะ มันจะยังแบบ มันจะต้องรออ่ะ คิดว่าประมาณปีหน้าถึงจะดี ปีประมาณ6เดือน 3-6 เดือนขึ้นไปอ่ะ คือเหมือนแบบ คือมันทำได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ว่ามันต้องเป็นงานที่แบบ ไม่ได้ลงทุนสูง คือเหมือนถ้าเราทำไปปุ๊บ แล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เราทำไปเรื่อยๆอ่ะ คือมันได้ แต่ว่าไพ่8ดาบคือระวังปัญหาที่มันแบบ ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของแบบ อะไรอย่างเงี้ยที่มันอึดอัดอึดอัดกันอ่ะ มันก็ยังจะมีอยู่นะ คือเหมือนแบบ เหมือนต้องหลับหูหลับตาทำอ่ะ คือเหมือนต้องตกลงกันดีๆ อุ้ยทำคนเดียวเหรอ ทำคนเดียวนี่เอาแม่มาช่วยไหมอ่ะ โอ๊ย อยากจะกินเน็ตมากเลยอะตอนเนี้ย คือแบบว่าถ้าไม่จ่ายตังค่าเน็ตนะ ก็คือแบบไม่ต้องหรอก ไม่ต้องทำงาน เอาจริง ว่าเฟซล่ม ดูเน็ตดิ ปังอะใน YouTube เข้ามาในแฟนเพจนะคะ ถึงจะเห็นคอมเมนต์นะ ต้องกดแชร์ด้วยนะคะ ระหว่างทำคนเดียวกับพี่สะใภ้ทำคนเดียวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ไลฟ์ไปเลยละกันนะ เดี๋ยวไปไลฟ์แฟนเพจยูซี่แฟนเพจพี่ขวัญต่อนะคะ งานเยอะวันนี้ วันนี้งานไลฟ์สดเยอะ และเดี๋ยวจะฝากเพื่อนๆใน YouTube กับในแฟนเพจว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาขายเสื้อผ้า <laughs> อีนี่ทำทุกอย่างแล้ว คือไม่ได้ร้อนเงินแต่อย่างใดแต่ว่า จริงจังปีหน้า กูว่าถ้าทำคนเดียวจะดีกว่า เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ผลประโยชน์ ทำคนเดียว เดี๋ยวดูดิทำคนเดียวรอดเปล่าวะ แต่บางครั้งมันอาจจะมันไม่ใช่คนเดียวเสมอไปอะไพ่ขึ้น Empress อาจจะเป็นแม่ช่วยอะไรเงี้ย ถ้าทำคนเดียวจะรอดไหมอีตัก ถามมาได้มากกว่าหนึ่งคำถามนะคะ แต่ต้องกดแชร์นะ เข้ามาที่แฟนเพจนะคะ ใน YouTube มาถามในแฟนเพจนะทำคนเดียวได้ แต่ว่าต้องให้แม่ช่วยทำคนเดียวดีกว่าทำคนเดียวดีกว่าทำกับพี่สะใภ้เดี๋ยวจะทะเลาะกันนะ เดี๋ยวมีเกณฑ์ทะเลาะกัน แต่หรืออาจจะอีกอย่างหนึ่งก็คือทำกับพี่สะใภ้ไปก่อน พอธุรกิจดีขึ้นก็คือถีบหัวพี่สะใภ้ส่งไปเลย <laughs> คือแบบพอธุรกิจดีขึ้นก็แบบว่า ออกไปไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เพราะว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกันอยู่นะ เออเอาคำถามต่อมา อยากถามว่า คนที่ชอบเขามีความรู้สึกอย่างไรต่อเรา คนอื่นไม่ถามเลยเหรอ เข้ามาดูอะไร เข้ามาดูคนสวยเหรอใน YouTube นะคะ คนที่เข้ามาใน YouTube กดเข้าไปดู ในแฟนเพจนะคะ แฟนเพจ barbiechisa ชื่ออะไรอะอยากถามว่าคนที่ชอบอยู่เขามีความรู้สึกอย่างไรต่อเรา เขาชื่ออะไรวะน่ะ เคเลิศพรทิพย์โอ้เน็ตแบบนี้หนูจะไลฟ์สดยังไงล่ะครับ กล้องมันอีตักอยู่ปะวะ กล้องมันกระตุกปะไม่กระตุกใช่ปะ ใช้โปรแกรมไลฟ์แบบว่า น่าจะแบบว่าได้ดูแบบ beauty beauty หน่อย เขารู้สึกยังไงตอนเนี้ย ถ้าพูดตรงๆนะ ยังรู้สึกเหมือนเป็นแค่เพื่อนอยู่ คนนี้จะบอกว่าถ้าจะจีบคนนี้นะ อย่ารุกหนัก เพราะว่าเขาเหมือนแบบบี้ว่าเขายังไม่พร้อม คือตอนนี้เขามองกับเราเป็นเพื่อนใช่ปะถ้าจะเอาคนคนนี้จริงๆนะ ต้องแบบเหมือนแบบค่อยๆตะล่อมตะล่อมอะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเราชอบอะเขาจะอึดอัดทันที หรือเขาจะแบบมีระยะ เราจะต้องทำให้เขาแบบชอบเราแบบโดยที่เขาไม่รู้ตัว อันเนี้ยถึงจะ work เอ๊ะ พิมพ์คำถามมาเลยนะคะ เออทำไมเริ่มเห็นคนแล้วอะ พิมพ์ถามซ้ำได้นะคะ เข้ามาใน YouTube ก็เข้าไปที่แฟนเพจนะคะ โอ๊ยทำไมเน็ตมัน ติงตองอย่างนี้วะ เน็ตติงตองอะ คุณอายถามว่าเดือนพฤศจิกายนจะมีคนเข้ามาคุยด้วยไหมคะ กากมาก เดือนพฤศจิกายนจะมีคนเข้ามาคุยไหม <gasps> ทำไมที่บ้านคือไม่จ่ายค่าเน็ตหรอหรือไง แป๊บนึงนะคะที่รัก ทุกคนดูเน็ตดิ โอ้ตาย มีคนเข้ามาไหม มีค่ะ มีแต่ว่าไม่ใช่แฟนนะ คือเหมือนแบบเราก็ยังไม่ถูกใจ คือเข้ามาแบบเข้ามาคุยเฉยๆอะ แล้วก็ระวังคนมีเจ้าของนะคะ เข้ามาคุยทางออนไลน์ คือคุยกันก็เป็นได้เพื่อนกันไปก่อนค่ะ ยังไม่ได้เป็นแฟนนะ แอบรักเธอยังไม่กล้า อ่าฮะ ต่อค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ คือเขายังไม่ได้ชอบเราอะ เราจะยังไงอะ คือเขาไม่ ตอนนี้เขาคิดกับเราแค่เพื่อนอะ คือถ้าจะไปต่ออะ มันต้องมีความอดทนแบบอย่างมากอะ คือตอนนี้เหมือนเขายังไม่คิดอะไรกับเราเลยอะ มันถามอยู่ มันอยู่ที่เราว่าเราชอบเขาแบบ คือตอนเนี้ย คือคำตอบก็คือเขายังไม่ได้มีใจใช่ไหม แต่ถ้าเราชอบเขาแค่ไหนอะ ถ้าเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะ เราขี้เกียจพยายามอะ เราก็ไม่ต้อง เราก็ move on เลย เพราะว่าตอนนี้เขาคิดกับเราแค่เพื่อนเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบต้องเอาคนนี้อะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า6 เดือนนะคะ หรือตอนเนี้ยถ้าถามว่ามีหวังไหมยังไม่มีเลย ยังน้อยกว่า 50% น่ะ คือเราสู้ไหมอะ ทุกคนพิมพ์มาในแฟนเพจนะคะ ภายในเดือนพฤษภาปีหน้าจะสมหวังในความรักไหมคะ พฤษภาปีหน้าเลยเหรอ พฤษภาปีหน้าเลยเหรอ พฤษภาหรือพฤศจินะ มันไพ่มันอยู่ได้3 เดือนหรือเปล่า ถามว่ามันดูไปไกลขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่แม่นนะเดี๋ยว น้ำพริกโคตรอร่อยเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณอายโสดจะมีคนเข้ามาไหม มีนะคะ นี่ตอบไปแล้วนะ มีเข้ามาแบบ แต่เราอะยังไม่ได้อยากเป็นแฟนอะดิ จะไปต่อดีไหม เดี๋ยวดูให้ แต่ว่า คือเขายังไม่ได้ชอบอะที่เห็นอะนะ โอ้2 ปีนานเกิน นี่ควรไปต่อไหมอะ ดูไพ่ก่อน 10 ดาบ 9 ดาบอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เหมือนเขา เหมือนคบกันไปแล้วมันดูดพลังงานอะ ถูกปะ พูดถูกปะ คิดว่าไม่ควรอะ เพราะว่า <laughs> ทุกคน บาร์บี้ขอกินไปด้วยนะ เพราะว่าแบบ เลิกกินได้ละ มันอร่อยอะ น้ำพริกอะ น้ำพริกหนังไก่ เดี๋ยวแค่นี้เอง คือจะบอกว่า อะไรนะ คือจะบอกว่า มันคุยแล้วมันไม่ โอกาสสมหวังมันแบบ มันมี 20% อะ ใน 100 อะ <laughs> เราควรที่จะหยุดไหม ถ้ามันนาน 2 ปีนี่มันนานมากเลยนะ มันนานเกินไปละ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใน YouTube นะคะ เข้าไปในแฟนเพจให้บาร์บี้หน่อยนะคะ บาร์บี้อ่านคอมเมนต์จากแฟนเพจนะคะ ที่มาไลฟ์ใน YouTube เพราะว่าจะดึงคนไปในแฟนเพจเนาะ เพราะว่าแฟนเพจมันจะแชร์ได้ง่ายกว่านะคะ ภายในพฤศจิกายน กดแชร์ด้วยนะคะ กดแชร์เป็นค่าครูด้วยนะคะ แชร์ลงกลุ่มหรือว่าแชร์หน้าเฟซก็ได้นะคะ คำถามภายในเดือนพฤศจิกายนจะสมหวังในความรักไหมคะ แอบรักเธอยังไม่กล้า ยังนะคะ ยังนะคะ ไพ่8ดาบ เหมือนแบบ มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่จริงจังอะค่ะ ก็คือเหมือนมันยังต้องรอไปต่อนะ ขึ้นไพ่แฮงแมน ดูดีๆแล้วกันเนาะ คนที่เราดิวอยู่หรือคนที่เข้ามาอะไรเงี้ย เขาโสดจริงๆหรือเปล่าอะ เหมือนแบบว่ามีเกณฑ์ที่จะไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วเลย แบบไอเหตุผลที่เขาแบบชัดเจนกับเราไม่ได้อะ เขาอาจจะแบบไม่ได้โสดก็ได้มั้ง ลองดูดีๆนะคะ ทุกคนค่ะใน YouTube เข้ามาที่แฟนเพจนะ บาบี้อ่านคอมเมนต์แต่ในแฟนเพจนะคะ ขนตากระเด้ง ใครที่จะถามอีกคำถามนึงให้กดแชร์ไปอีก3แชร์นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าแชร์แล้ว แชร์เพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นนะว่าเราแชร์ไปแล้วกี่แชร์นะคะ ถามเพิ่มต้องกดแชร์เพิ่มอีกนะคะทุกคน โอ๊ยทำไมอ่ะ ทำไมวันนี้อุปสรรคเยอะจังเน็ต แป๊บหนึ่งนะคะ มันเข้าไปดูไม่ได้อ่ะ ใครที่แชร์แล้วช่วยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันเข้าไปดูไม่ได้อะ พิมพ์มาใหม่นะคะ พิมพ์มาใหม่เนาะ เดี๋ยวขอหลังแชทแป๊บนึง พิมพ์มาใหม่นะ ถ้าเกิดใครที่ เคยตอบไปแล้วอ่ะ ก็พิมพ์ว่าแชร์เพิ่มแล้วนะคะ พิมพ์มาให้หน่อยนะคะ พอดีว่ามันกดเช็คไม่ได้อ่ะ อุ๊ยแต่ใน YouTube คนเยอะมาก คุณน้ำพิมพ์คำว่าแชร์แล้วให้หน่อยนะคะ มันกดเข้าไปเช็คไม่ได้อะมันมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะ เน็ตมันเป็นหนังหอยอะไรวะนะ <laughs> อ้าย คือแบบวันนี้ฝนตกพายุเข้าเหรอไม่เข้าใจ เป็นอะไรมากเลยอุ๊ยหรือว่ามันอาจจะเป็นที่ คนมาซ่อมโทรศัพท์แล้วไปดึงสายเน็ตหรือเปล่าวะไม่เข้าใจ คือ พิมพ์แชร์แล้วแล้วก็พิมพ์คำถามมานะคะ พิมพ์ใหม่มาพิมพ์ให้ใหม่หมดเลยเพราะว่ามันเข้าไปเช็คไม่ได้ดูดิเป็นโรคอะไรวะเนี่ย แสดงว่าจริงแล้วแหละ น่าจะโดนตัดเน็ตไปแล้วแหละที่บ้านอ่ะ ปังปุริเย่มาก โอ้ย คนพี่ฟ้าถามว่าแฟนที่เลิกกันไปแล้วมีโอกาสได้กลับมาคบกันไหมภายในสิ้นปีนี้ แชร์แล้วพิมพ์ พิมพ์คำถามมาเลยค่ะ คนที่เลิกกันไปมีโอกาสกลับมาคบกันไหมภายในปีนี้เนาะ แฟนเก่า ไม่มี คือเขามีคนอื่นแล้วอะค่ะ เขาอาจจะเลิกกันเพราะว่านอกใจเราหรือเปล่า เขามีคนอื่นแล้วอะ คือมันก็มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาคุย แต่ว่าคือกลับมาชัดเจนอะยังไม่มีนะคะ คือถ้าเกิดว่ากลับมาจริงๆอะแล้วเขาบอกว่าชัดเจนอะเขาอาจจะหลอกเราก็ได้ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนไอสาเหตุที่เลิกกันไปอะคือเขาไปมีคนอื่นนะคะ และตอนนี้เขาก็ยังมีอยู่ด้วย มันก็เลยแบบมันยังไม่เห็นโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันจริงจังภายในปีนี้นะคะ แบบเขาอาจจะยังไม่เลิกกับคนนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าบี้ขอไป reset เน็ตนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เพราะว่าเน็ตมันใช้ไม่ได้เลยอะ มันเป็นหอยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างว่าเราเปิดเน็ตหรือเปล่า ดูดิ เดี๋ยวมาไลฟ์ตอนกลางคืนใหม่นะคะ เดี๋ยวมาขายเสื้อผ้าด้วย เดี๋ยวมาใหม่นะทุกคนเน็ตมันใช้ไม่ได้อะ